นางน้อยเฮ็ดผัด อั่น เนื้อหมูใส่หมูกรอบใส่ผักหอมไว้ให้อยู่ กินบ่มื้อแลงหุงข้าว
ครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดี เอฟ ซี ที่รักทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมมาพบกันนะครับในไลฟ์สดเหมือนเดิมเช่นเคยวันนี้ก็ สิบห้า นะครับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับใครที่รอชมรอฟังไลฟ์สดอยู่ก็มาเข้ามานะครับทานข้าวเที่ยงกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ วันนี้ก็มีเหรียญมาเสิร์ฟเช่นเคย เอฟ ซี นะครับก็วันนี้นะครับมีพัสดุมานะครับ เอฟ ซี ตามนัดเลยนะครับก็ ลุ้นกันนะครับว่าวันนี้จะมาหรือเปล่าก็นะครับต้องมาเนาะนะครับเมื่อวานก็เช็คไทม์ไลน์แล้วนะครับ ช่วงบ่ายนะครับพัสดุ มาติดอยู่ที่ขอนแก่นนะครับถ้าเป็นช่วงบ่ายถึงขอนแก่นก็คือต้องรอวันพรุ่งนี้สถานเดียวครับอ่ะโอเคก็คือวันนี้แหละนะครับ พัสดุได้เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ เอฟ ซี อ่ะโอเคเนาะนะครับมีเหรียญนะครับอ่ายี่เดี๋ยว ห้าสิบสตางค์ไหม มีเหรียญห้าสิบสตางค์เนาะนะครับห้าสิบสตางค์นะครับนี่นะครับนี่นะครับที่เห็นอยู่ในอ่าที่เห็นอยู่ในไลน์นี้นะครับเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะครับสวัสดีครับพี่บรรจงครับผมสวัสดีครับอ่ะสวัสดี เอฟ ซี ไทยและต่างประเทศ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับก็มีเหรียญมาให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมและก็จะประกาศรับซื้อนะ เอฟ ซี ประกาศรับซื้อครับก็ ผมได้แบงค์นี้มานะครับอ่ะอันนี้ได้แบงค์นี้มาจากในกลุ่มซื้อขายนะครับขอบคุณมากครับพี่บรรจงนะครับเสียงชัดโอเคนะครับสวัสดี เอฟ ซี ไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับเหนือใต้ออกตกจังหวัดไหนอำเภออะไรตำบลใดนะนะครับได้ยินได้ฟังไลฟ์สดนี้แล้วก็อย่าลืมเข้ามาพูดคุยทักทายกัน <laughs> ช่วงนี้ก็ช่วงนะครับ เอฟ ซี ไลฟ์ไปเรื่อยนะครับเหมือนเดิมนะ แต่เปลี่ยนเวลาเป็นช่วงบ่าย เอฟ ซี ช่วงบ่าย <laughs> นะครับ อ่ะโอเคเนาะแบงค์นี้ก็เข้ามาเหมือนกันนะครับได้มาอันนี้ผ่านใช้เนาะนะครับผ่านใช้ได้มาจากกลุ่มซื้อขายเห็นไหมผ่านใช้มีรอยพับรอยงอนะครับเลขสวยครับเนี่ยให้ เอฟ ซี ดูครับนี่นะครับเลขสวยนะเห็นไหม ห้า อี นะครับ ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เห็นไหม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ อันนี้เลขเลขเรียงแต่ว่านะครับไม่ใช่แบบที่ตลาดเขาเล่นกันแต่ว่าเจอแบบนี้ เลขแบบนี้เก็บได้ครับไม่ผิดกติกาเลขสวยมาก เอฟ ซี ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะครับ เลขตามนี้เลยนะครับก็นะครับความชอบเนาะ เอฟ ซี นะครับเราไม่ต้องเรียงกันเป๊ะๆแบบว่า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง อะไรก็ได้นะครับแต่ว่าเจอแบบนี้นะครับเก็บได้เลยนะครับเก็บได้เลยนะครับนี่นะครับเห็นไหมนะครับเลขสวย ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เห็นไหมครับ อ่า ห้า ห้า อี ห้า มาตั้งหมวดเลย ห้า ซ้ำหมวดกันใช่ไหมอ่า ห้า อี ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะครับ จริงๆแบบนี้ยังไม่ตรงกับที่ตลาดสายแบงค์เขาเล่นกันนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าสังเกตเลขเจ็ดดีๆครับ เห็นไหม เลขเจ็ดจะมาคู่ <laughs> นะครับ ถ้า ห้า หก เจ็ด นะครับ เจ็ดตัวเดียวเงี้ย แปด เก้า ศูนย์ อย่างเงี้ย โอเค อย่างนี้ได้ครับ แต่ว่าเจ็ดมาคู่ไงนะครับ แบงค์นี้เลยนะครับ ไม่ตรงกับที่ตลาดสายแบงค์เขาเล่นกันนะครับ แต่เก็บได้นะครับ ใครนะครับคิดว่าสวยเก็บได้ อย่างผมคิดว่าสวยเหมือนกันนะผมก็เก็บเลยนะครับ อันนี้เป็นเลขธรรมดานะครับ เป็นเลขตรงกันธรรมดา แต่ว่านะครับ เกือบเรียงนะครับ เกือบเรียงแบบที่ตลาดเล่นกันนะครับ คือเอาเรียงแบบที่เราชอบก็ได้ ที่นี่คือแบบเรียงแบบที่เราชอบ ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ <laughs> เก็บได้ครับ เอฟ ซี ไม่ผิดกติกาเนาะนะครับ มานะครับ มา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 นะครับ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมทักทายพูดคุยกันนะครับ โอเคเนาะนะครับ วันนี้มีเหรียญมาให้ดูนะครับ เหรียญเยอะแยะเลยนะครับ เหรียญก็เหรียญช้างสลึงนะครับ เหรียญช้างสลึงเข้ามานะครับ ผมยังไม่ได้เปิดกล่องเลยครับ เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวจะเปิดกล่องให้ดูแล้วก็ไลฟ์ไปด้วยเนาะ เอฟ ซี นะครับ ไลฟ์ไปด้วย เปิดกล่องไปด้วยอะไรก็แล้วกันนะครับ นี่คือ เอฟ ซี นี่คือเหรียญห้าสิบสตางค์ ซ้ายมือจะเป็นทองแดง ขวามือจะเป็นทองเหลือง แยกกันออกไหมครับ อันนี้ อันนี้เป็นทองเหลือง อันนี้เป็นทองแดงนะครับ เป็นห้าสิบสตางค์ นี่ ห้าสิบสตางค์ นะครับ นี่เห็นไหม ห้าสิบสตางค์นะครับ หลายคนหลายท่านก็มีนั่นแหละนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เราก็ไปอะไรไปนะครับ ไปซื้อของไปอะไรเนาะนะครับ ได้ทอนมาอย่างก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดของก่อนแล้วกันนะครับ ให้ เอฟ ซี ดูนะครับ อ่ะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นของที่ผมจะให้ เอฟ ซี ดูนะครับ และก็นะครับ ที่เอาให้ดูเนี่ยก็คืออยากให้ เอฟ ซี นะครับ เห็นว่าทองแดงกับทองเหลืองเนี่ยนะครับ ต่างกันอย่างไรเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ อ่ะ เอฟ ซี มีการโทรมาอีกแล้วนะครับ โทรมาอีกแล้ว ก็บอกว่าห้ามโทร ห้ามโทร โทรมาอีกแล้ว เสียงหายไหมครับ เสียงหายไหม เช็คสัญญาณเสียงให้หน่อย ไม่รู้จะว่ายังไง บอกว่าห้ามโทร ห้ามโทร ลงรูปเลย เอฟ ซี ในเพจครับ โทรมาอย่างเดียวเลยนะครับ เหรียญไม่ลงนะ โทรมาอย่างเดียวเลยนะครับ คลิปไม่ดูนะครับ คือไม่รู้จะว่ายังไงนะนะครับ ไม่รู้จะว่ายังไง จะเอาแต่ปลาอย่างเดียว วิธีหาปลาไม่ไม่อยากดูไม่อยากรู้จักเลยนะครับ ก็เปรียบเทียบไง เปรียบเทียบอยากเอาแต่ปลาอย่างเดียวนะครับ อ่ะ เอฟ ซี นะครับ ในไลฟ์นี้นะครับเหรียญที่ผมจะตามหาเนาะนะครับ ก็คือจะทองแดงหรือทองเหลืองเนาะหน้ากับหลังหันสลับกันนี่แบบนี้นะครับอันนี้ปกติธรรมดาทั่วไปเห็นไหมครับนี่หน้ากับหลังสลับกันไม่ได้มีเงื่อนแง่ไม่ได้มีความพิเศษอะไรหรอกนะครับผมแต่นะครับที่ผมจะมารับซื้อนะครับ คือเป็นเหรียญนี้นะครับอ่าเหรียญให้ดู อันนี้เป็นเหรียญอะไรเนี่ยยี่สิบห้าสตางค์หรือห้าสิบสตางค์อ่ะผมโชว์ผิดอัน เอฟ ซี เอานี้แล้วก็แล้วกันนะครับ เอาเหมือนกันนี่แหละก็แล้วกันนะครับนี่ เอฟ ซี ครับนี่ ให้ เอฟ ซี ดูนะครับนะครับนี่อันนี้นะครับก็คือทองแดงใช่ไหมนี่ทองแดงเหมือนกันใช่ไหมนี่ทองแดงเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเอายี่สิบห้าสตางค์ทองแดงก่อนแล้วกัน จะให้เป็นแนวเดียวกันอ่ะนี่แล้วกัน เอฟ ซี เนาะอ่ะยี่สิบห้าสตางค์ทองแดงแล้วกัน เอฟ ซี ครับนี่อ่ะทองแดงเนาะนี่ทองแดงเหมือนกันเนาะนะครับนี่ทองแดงเหมือนกันเหรียญซ้ายมือซื้อเหรียญขวามือไม่ได้ซื้อนะครับ ให้ เอฟ ซี ดูรูปแบบนะนะครับ รูปแบบก็คืออย่างไร เอฟ ซี ถูกต้องครับหมุนเหรียญเปลี่ยนราคานะครับหมุนเหรียญเปลี่ยนราคานะครับ ปกติเนาะหน้ากับหลังจะหันจะหันสลับกันแบบนี้ใช่ไหมนี่เห็นไหมหันสลับกันแบบนี้นี่นะครับ นี่คือแบบปกตินะนี่นี่คือแบบธรรมดานะครับแบบธรรมดาอันนี้ปีห้าสี่นะครับไม่ต้องดูปีอะไรทั้งนั้นครับคือดูรูปแบบอย่างเดียวเลยนะครับ รูปแบบก็คือวิธีการหมุนเหรียญว่าจุดจ่ายตังค์นั่นแหละพูดง่ายๆเนาะจุดจ่ายเงินนั่นแหละอ่ะอันนี้สลับกันใช่ไหมอันนี้สลับกันครับสลับกัน อันนี้เห็นไหมหมุนแล้วปั๊บไปอีกด้านหนึ่งเห็นไหมนี่นี่เห็นไหมสลับกันอ่ะเราหันลงด้านล่างแบบนี้เลย ตามองศาที่หมุนได้ แต่เหรียญนี้ครับ เอฟ ซี อ่ะแต่เหรียญนี้ครับเนาะอ่ะแต่เหรียญนี้เนาะนี่ครับอันนี้เหรียญนี้ที่ซื้อนะอันนี้ปีหกสิบครับยี่สิบห้าสตางค์ เอฟ ซี ดูนะนี่เห็นไหมขวางกันเลยเห็นไหมครับขวางเลยนี่นี่ใครมีนะครับพระเศียรขวางแบบเนี้ย เอฟ ซี จริงๆแล้วครับไม่ต้องดูปีนะจะเป็นแบบทองเหลืองก็ได้นะปีอื่นก็ได้ขอแค่รูปแบบเป็นแบบนี้ครับจับใส่มือเนาะเอาด้านนี้ก็ได้จับใส่มือหน้ากับหลังเห็นไหมนี่เป็นพระเศียรขวางครับขวางแบบนี้ขวางแบบนี้ครับซื้อให้แล้วนะครับนี่ใครมีพระเศียรขวางนะ เอฟ ซี ซื้อให้ครับซื้อให้นี่นะครับซื้อให้แล้วนะครับเนี่ยแบบนี้ซื้อแบบนี้ไม่ซื้อนะครับแบบนี้คือแบบหายากแบบนี้คือแบบหาง่ายเอาง่ายๆเลยนะครับนี่เห็นไหมใครรู้แล้วไม่เข้าใจใครดูแล้วไม่เข้าใจอ่ะนะครับใครดูแล้วยังงงยังสับสนอยู่ก็สอบถามมาได้นะครับตอนนี้เลย ครับ ทุกท่านที่รับชมอยู่ตอนนี้แปดสิบกว่าคนนะครับเข้าใจไหมนะครับไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามมาได้นะครับอ่ะโอเคเนาะอันนี้คือเข้าใจแล้วเนาะรูปแบบนะครับอ่ะรูปแบบนะครับไปตามหานะนะครับคนมีเยอะๆนะครับซื้อหลักร้อยนะนะครับผมซื้อหลักร้อยขึ้นนะเสียนขวางนะนะครับเพราะว่าห้ายี่สิบห้าตังค์เนี่ยไส้เล็กเนี่ยค่อนข้างหายากนะครับผมยังไม่มีหรอกนะครับก็คืออยากจะเอาไว้สักเหรียญก่อนแล้วกันขวางเป๊ะๆเลยนะเนี่ยเนาะนะครับขวางเป๊ะๆเลยนะครับอันนี้ก็ที่แรกไปแบ่งเขานะขอแบ่งเขาเขาไปขายให้ครับเขาไปขายให้นะครับ <laughs> นะครับแต่แต่พอนานไปเขาขายไม่ได้เขาเลยทักมาหาผมกลับมานะครับเขาเลยทักกลับมาหาผม <laughs> เอฟ ซี พูดแจมหยอกไป <laughs> นะครับนี่แหละครับก็คือเหรียญที่ขายได้กับขายไม่ได้นะครับใครมีเหรียญนะครับ เอฟ ซี ใครมีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับที่เป็นแบบตามที่ผมเอาให้ดูในไลฟ์สดนี้ขายได้นะครับมีราคาเล่นกันนะครับหลักร้อยครับหลักร้อยเนาะเกินหน้าเหรียญนะ เอฟ ซี ดีกว่านำไปใช้ใช่ไหมนำไปใช้มีค่าเท่าไหร่แค่ยี่สิบห้าสตางค์เอง เอฟ ซี นะครับราคาก็ไม่ได้มากอะไรซื้ออะไรซื้ออะไรลำบากนะยี่สิบห้าตังค์นะครับซื้อไม่ได้ส่วนใหญ่จะซื้อไม่ได้เพราะว่าข้าวของทุกวันนี้ราคาอะไรแพงครับราคาแพงนะครับตอนนี้เงินร้อยเท่ากับเงินห้าบาทสมัยสมัยก่อนนะเมื่อก่อนเงินห้าบาทสมัยก่อนเหรียญห้าบาทคุดข้างใหญ่ๆนะห้าบาทคุดตรงโอ้ เอฟ ซี มีค่ามากนะนะครับซื้อโอ้ซื้อของได้เยอะเลยซื้อก๋วยเตี๋ยวซื้อส้มตำซื้ออะไรได้นะเป็นถาดเป็นครกเป็นถุงเลยนะครับปัจจุบันนี้ค่าเงินมันยังไงล่ะค่าเงินมันน้อยลงแต่เงินก็เหมือนเดิมนั่นแหละแต่ค่ามันน้อยลงนะครับอ่ะไม่รู้จะเรียกยังไงไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่าถูกผิดต้องขออภัยด้วยอ่ะ เอฟ ซี ถัดไปเนาะนะครับมาเปิดพัสดุกันดีกว่านะครับอ่ะเปิดพัสดุขอเอาไว้ข้างๆแล้วกันนะครับจะไม่โชว์หรอกนะครับเพราะว่ามันพัสดุน้ำหนักเยอะนะนะครับหนักเยอะเหลือเกิน เอฟ ซี หนักเท่าไหร่เนาะหนักเยอะอยู่นะหนักเท่าไหร่เดี๋ยวผมดูก่อนอ่าอันนี้เป็นฝากส่งเนาะฝากส่งน้ำหนักไม่ได้บอก เอฟ ซี อ่ะน้ำหนักไม่ได้บอกก็ไม่เป็นไร เอฟ ซี เดี๋ยวผมแกะเลยนะครับเนาะนะครับแกะเลยนะครับก็ฟังบรรยายไปด้วยพูดไปด้วยนะครับไม่รู้ว่าได้ยินเสียงหรือเปล่านะเมื่อกี้เสียงสายโทรเข้า <laughs> เอฟ ซี อ่ะไม่ได้ยินเสียงก็ทักมาแล้วกันนะครับเย็นนี้ผมก็ลุ้นนะครับลุ้นยอดนะครับลุ้นยอดนะครับก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับอุดหนุนสวัสดีครับคุณพี่ไรมีเหรียญเก่าเยอะค่ะโอ้ได้ครับได้ได้ได้นะครับก็ถ้าคุณพี่ไรอยากขายเนาะอยากขายอยากประเมินราคาดูอะไรประมาณนี้ก็ส่งรูปมาครับก็ส่งรูปมานะครับก็ผมยินดีประเมินให้ครับเนาะถ้าว่างๆ <laughs> ถ้าว่างก็ประเมินให้ครับ ไม่รู้ว่ามีไลน์หรือเปล่าเนาะ วิธีการเพิ่มเพื่อนไลน์กับ Super Coin ก็ไม่ยากนะ ง่ายๆ เอฟ ซี แค่ท่านเข้าไปที่ชุมชนนะครับ เข้าไปชุมชนจะเจอนะครับ ไลน์ของผมเลยนะ ผมก็เอาทิ้งไว้ให้แหละนะ ผมก็เอา คิว อาร์ code ทิ้งไว้ให้ชุมชนนะครับ ทุกท่านสามารถติดต่อได้ทุกคนนะครับ เพราะว่า เมื่อก่อนเอาเป็น คิว อาร์ code เนาะ ไม่ใช่ เมื่อก่อนเอาเป็น เอาเป็นเบอร์ครับ พอเอาเบอร์ไปปั๊บอย่างเงี้ยนะครับ มันแอดไลน์ไปกันกันไม่ได้ ก็เลย เป็นปัญหาพอสมควรอยู่นะครับ อ่ะ เอฟ ซี นะ นี่ครับ นี่เหรียญนะครับ นี่ นี่เหรียญ นี่เหรียญ นะครับ นี่เหรียญเนาะ นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะครับ เปิดให้ดู เปิดให้ดู เปิดกันสดๆนี่แหละ เอฟ ซี จะๆนี่แหละนะครับ ผมก็ เรียวๆครับ เรียวๆเลยนะครับ เรียวๆเลย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ด้วยความรักนะครับ ที่เมตตาช่อง Super Coin ที่ ที่ ที่อุดหนุนนะครับ ส่วนใหญ่ที่อุดหนุนเนาะนะครับ อุดหนุนผมนะครับ อันนี้รวมมา เอฟ ซี นะครับ เป็นเหรียญรวมมานะครับ ให้ เอฟ ซี ดูคร่าวๆก่อน โอ้หนักเหมือนกันครับ เหรียญช้างสลึง ครับ เหรียญช้างสลึงนะครับ นี่ นะครับ นี่ได้มานะครับ อยู่นี่ร้อยประมาณร้อย ร้อยหกสิบไปร้อยเจ็ดสิบไปแหละ ยอดผมไม่มั่นใจนะครับ ค่าสภาพมาว่างั้นครับ ค่าสภาพมา เดี๋ยวมาดูว่าเป็นอย่างไร ให้ เอฟ ซี ดูก่อนภาพรวม นี่ครับ ร้อยกว่าเหรียญนะครับ นี่ เออนี่สวย เห็นไหม สวยก็ได้มาอยู่ เอฟ ซี นะ สภาพไม่สวยก็ติดมาด้วย เห็นไหม เอฟ ซี แบบนี้รับซื้อนะครับ ใครมีแบบนี้ เอฟ ซี รับซื้อนะนะครับ รับ รับซื้อนะครับ แปดสิบ บาทนะครับ ต่อเหรียญ รับซื้อ แปดสิบ บาทต่อเหรียญเนาะนะครับ คือแนะนำว่าถ้าใครมีแบบนี้เยอะๆเนาะนะครับ ผมก็เหมือนเดิมครับ สูตรเดิมก็คือ ท่านต้องนะครับ ไปดูคลิปหรือไลฟ์สดเก่าๆของของผม ดูเพื่ออะไรใช่ไหมนะครับ ผมเคยบอกเสมอว่านะครับ ถ้าใครดูไลฟ์ผมเนี่ย ผมจะบอกว่า ถ้าใครมีมีเหรียญเยอะๆแบบนี้นะครับ ก็คือมันจะมีแบบหาปีหายากหาง่ายเนาะ อย่างเช่น ห้า บาทคุดตรงปี สองห้าเนี่ย ถ้าคุณขายแบบเหมารวมมาเนี่ยนะครับ ก็คือ ส่วนใหญ่คนที่รับซื้อเขาจะตีแบบรวมนะ เหรียญละ สี่สิบ สี่สิบ ไปเลยถ้าขอบไม่บินนะครับ แต่ถ้าคุณไปไปแยกโค้ดสองห้าอ่ะใช่ไหมโค้ดหายาก แล้วคุณเก็บไว้ขายในราคาอีกราคาหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ เออ มันก็จะได้ราคาเพิ่มขึ้นไงนะครับ คือบอกไว้เลยว่าถ้าเจอแบบนี้เยอะๆนะครับ ไปแยกปีหายากปีหาง่ายนะครับ แต่นี้ผมเหมาเข่งมานะครับ ก็เสี่ยงดวงเหมือนกันนะครับ เสี่ยงดวงมาว่าจะเจอหรือเปล่าบล็อกหายาก บล็อกหาง่ายนะครับ แต่ก็คงที่จะยากนะครับ เพราะว่าคนที่ซื้อด้วยเขาก็นะครับ สายเหรียญโบราณ นะครับ จริงๆเลย <laughs> น่าจะยาก <laughs> ปีหายากก็คืออะไร สองสี่หกสอง แบบมีจุดนะครับ สลึงไง สลึงกับสลึงแบบมีจุดนะครับ อะไรประมาณนี้ อ่า อันนี้คือที่คุยกันไว้เนาะนะครับ ว่าช้างจะเข้านะครับ ก็คือนี่แหละนะครับ ต้องไปดูสภาพอีกนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นั่นแหละ ให้ เอฟ ซี ดูคร่าวๆก่อนครับ ถ้าสวยน้อยกว่าไม่สวยก็คือรอบนี้ครับขาดทุน นะครับ ขาดทุนนั่นแหละ เอาง่ายๆเนาะ ขาดทุน นะครับ พูดง่ายๆคือวัด วัดมาอะไรประมาณนี้นะครับ ขาดทุน <laughs> ขาดทุนแบบไหนนะ ขาดทุน สภาพแบบนี้ก็ขาดทุนนะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมนี่ นี่ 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 เห็นไหมนี่ ครับ ซื้อ แปดสิบ ใช่ไหม มาขาย ร้อย ร้อยยี่สิบ อะไรประมาณเนี้ย แต่นี่ผมไม่ได้ซื้อมา คือ คือเฉลี่ยตกต่อเหรียญเนี่ย อันนี้ชุดนี้ผมซื้อมานะครับ เอาไม่บอกดีกว่า เอฟ ซี ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วกันนะครับ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท นะครับ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท <laughs> สวัสดีครับ คุณ คุณจีวงนะครับ สวัสดีครับ อ่า วิยาจัง ครับผมครับ ขอบคุณครับ <laughs> อันนี้คือ อ่า ได้มาจากนะครับ อ่า พ่อค้านะครับ พ่อค้าที่ จะว่าไงล่ะ คือเขา เขารู้จักร้านที่รับซื้ออะไรประมาณนี้ครับ ร้านรับซื้อ อ่า ทีนี้เขาก็ คือเขาดีลกันน่ะ เวลามีของเข้าอะไรประมาณนี้ เขาก็จะดึงมาขายนะครับ อืม นี่แหละ ผมก็จะไป เมื่อ เมื่อเขาโพสต์อะไรประมาณนี้ เราก็เห็นใช่ไหม เขา เราก็จะเข้า เข้าไปทัก ไปถาม ไปต่อราคาครับ ต่อราคาได้บ้าง ไม่ได้บ้าง <laughs> ได้บ้าง ก็ลอง ก็ลองเสี่ยงครับ บางครั้งก็ลองเสี่ยงซื้อเข้ามา <laughs> อันนี้ร้อยกว่าเหรียญนะครับเนี่ย ร้อยกว่าอยู่นะเนี่ย ครับ เยอะถือว่าเยอะไหมก็ถือว่าเยอะอยู่นะผมว่านะ เนี่ยครับ ช้างเด็กเขาเรียกว่าช้างเด็กครับ ร้อยเท่าไหร่ร้อยร้อยหกสิบมั้งร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบเหรียญนี่แหละนะครับนี่ ครับ เนี่ย เอฟ ซี นะครับ ก็แบ่งปันกันนะครับแบ่งปันในไลฟ์แหละก็จะมาแบ่งปันเดี๋ยวช่วงกลางคืนครับวันนี้แหละก็จะมาเอามาแบ่งนะครับก็จะไปคัดนะครับไม่รู้ว่าไม่ไม่รู้ว่าจะออกยังไงเลยครับ <laughs> วัดวัดดวงมาห้าสิบห้าสิบนะครับถ้าอย่างที่ว่าเนาะถ้าสภาพสวยๆครับเนี่ยถ้าสภาพสวยๆแบบเนี้ยน้อยกว่า สภาพพวกเนี้ยเนี่ยสภาพพวกเนี้ย จะ <laughs> เนี่ยครับน้อยกว่าแบบเนี้ยนะครับก็คือขาด <laughs> ขาดนะครับขาด จะจะโดนต้มหรือเปล่ารอบเนี้ยแต่ก็ต้องลองดูครับลองดูก่อนเสี่ยงเห็นไหม สภาพเห็นไหมครับอันนี้ก็สภาพเรือนๆใช่ไหมนี่เรือนๆนะครับ นี่ อันนี้ก็ไม่ค่อยสวยแล้วแต่ด้านช้างนี่สวยนะครับ คือช้างรอหกเนี่ยเป็นอะไรที่ด้านก้อยเนี่ย เขาจะสวยเนาะนะครับเขาจะสวยเวลาปั๊มลงเนาะเนี่ยแต่ด้านเนี้ยมักจะเป็นแบบนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่จะหาคมๆเนี่ยยากนะคุณคุณวงนะครับหาคมๆเนี่ยยากนะครับเหรียญเหรียญเหรียญชุดที่ส่งไปให้พี่ไอ้บรรจงเนี่ยสวยนะนะครับสวยกว่านี้มั้งน่าจะสวยกว่านี้อยู่อันนี้ก็เริ่มสวยขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับสวย แบบเนี้ยเห็นไหมสภาพแบบนี้ก็จะขายแพงขึ้นมาหน่อยนะครับ แพงก็ไม่ได้หนีกันมากนะครับแต่อันนี้ก็สวยมีผิวสวยอยู่ เห็นไหมอันนี้ก็ไม่ค่อยสวยแบบเมื่อสักครู่นี้ พูดง่ายๆอ่ะหลายสภาพอันนี้หกแปดปีหกแปด มีช้างบาทไหมช้างบาทอ่า ช้างบาทยังไม่มีเข้ามาเลยครับ ช้างบาทนี่ผมผมผมรออยู่เนาะนะครับรออยู่แต่ตอนนี้ช่วงนี้ยังไม่มีช้างบาทออกขายเลยเลยเลยครับเออครับพี่บรรจงมีก็เป็นแบบว่าสภาพขอบบินอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็สึกมากไม่สวยอะไรประมาณนี้อันนี้อันนี้ห้าแปด ห้าแปดตัวนี้ก็หายากอยู่ครับหายาก หายากเป็นลำดับที่สี่นะ อันดับหนึ่งก็คือสลึงจุดใช่ไหมสองสี่หกสองแบบมีจุดอันดับสองคือสองสี่หกสองอันดับสามคือสองสี่หกศูนย์ นะครับอันดับสี่คือสองสี่ห้าแปด อันดับห้าคือสองสี่หกแปดนะครับอันดับหกคือนะครับสองสี่หกเจ็ดแล้วก็ สองสี่หกสองแบบธรรมดานะครับแบบแบบแบบธรรมดา นะครับถ้าเราเรียงปีกันเนาะนะครับถ้าเราเรียงปีกันนะครับ เนี่ย อ่ะโอเคเนาะให้ เอฟ ซี ดูนะครับ อ่าคุณวงบอกว่าปีนี้มีหนึ่งเหรียญคมชัดแต่สกปรกมากครับผม ถ้าถ้าเหรียญโบราณนะคุณวงถ้ามีนะคือไม่ไม่ผมไม่แนะนำให้ไปทำความสะอาดนะครับคืออยากให้เป็นแบบเดิมๆเลยอะไรประมาณนี้แบบอย่างนี้ครับเนี่ยแบบที่พี่บรรจงชอบอะไรอะไรประมาณนี้ครับนี่ครับ คือเนี่ยอยากให้เป็นแบบนี้เลยนะครับเนี่ยไม่ต้องไปทำความสะอาดนะครับผมมาแบบนี้ก็แบบนี้เลยนะครับ นะครับ นี่ โอ้ เอฟ ซี เหรียญโบราณผ่านกาลเวลาเนาะนะครับอายุเป็นร้อยปีเหรียญพวกนี้ครับเนี่ยเนื้อเงินอายุเป็นร้อยปีนะครับเนี่ยเนี่ย อายุเป็นร้อยปีครับ นะครับได้สภาพนี้มาก็ถือว่าถือว่าโอเคนะ เอฟ ซี ไม่ได้แย่อะไรมากนะครับ ถือว่าสะสมได้อะไรประมาณนี้ครับ อ่า คุณอะไรคุณนรคุณนทรเดี๋ยวเดี๋ยวรอช่วงค่ำนะครับเนาะเดี๋ยวช่วงค่ำนะครับเดี๋ยวผมมาเทให้ครับผมเนี่ยครับชุดนี้แหละนะครับได้เข้ามาเนี่ยครับเนี่ยได้มาเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาเทให้ครับ นะครับ ช้างไซส์เล็กครับไซส์เล็กครับ หลักเริ่มต้นที่หลักร้อยไปครับผมเงินหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปครับเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะครับผมอ่ะขายตามสภาพ นะครับ แต่ว่ารอบนี้ต้องต้องต้องเขียนไว้เพราะว่า เหรียญมันเยอะไงครับเหรียญเขียนไว้แล้วก็มีใครเอาบ้างแล้วก็เดี๋ยว ใส่ซองไว้เลยนะครับคือถ้า ถ้าสมมุติว่าไม่ได้เขียนไว้เนาะนะครับคือเอาไปวางไว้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 ด้านบนสมมติว่าอ่าพี่บรรจงเอาอย่างเงี้ยอ่าสมมติว่าคุณคุณวงเอาอย่างเงี้ย เวลาไลฟ์จบใช่ไหม เราก็ไปย้อนดูไลฟ์อีกมันเสียเวลานะครับต่อไปจะเขียนชื่อไว้เลยนะครับง่ายดีแล้วก็ของมันเยอะด้วยของมันเยอะด้วย เอ้ยอันนี้ตัวหายากเนี่ยอ่ะเห็นไหม นี่เจออีกแล้ว หกหนึ่งนี่เห็นไหมหกหนึ่งนี่ตัวหายาก สภาพโอเคอยู่ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนี่ครับ พูดได้ง่ายต้อง นี่อันนี้สวย ต้องดูครับ สอง สอง นี่หกสอง หกเจ็ด เก็บสวย นี่นะครับ นะ เอฟ ซี คงต้องใช้เวลา ใช่ครับผมใช่ครับค่ากันมาเลยครับผม สวัสดีครับพี่เอกชัยกลับบ้านแล้วครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า อ่าให้ให้ผมส่งส่งที่เดิมไหมนะครับให้ให้ให้ผมส่งที่เดิมไหมที่เดิมคือศรีสะเกษเนาะนะครับ อ่ายังไงก็พี่เอกชัยแจ้งหลังไมค์ด้วยนะครับว่าจะให้ผมส่งที่ไหนนะครับผมอาจจะได้จะได้เดี๋ยวส่งไปทาง จังหวัดอะไรนะส่งไปทางน่านเนาะส่งไปทางน่านก็อาจจะส่งผิดที่อีก นะครับ อ่ะ เอฟ ซี นี่ครับใครอยากได้นะ เอฟ ซี นะสภาพมีตั้งแต่เกรด เกรด A เนาะ A B C เกรด A จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าเกรดเกรด B ขึ้นไปจะจะเยอะครับเยอะ ช้างหลักร้อยครับราคาไม่ได้โดดมากนะครับผมนี่ อ่ะ นี่ เอฟ ซี เข้ามาแบบนี้เลยจุกๆเลยนะครับจุกๆเลย รอบก่อนก็เหลืออยู่ครับเหลืออยู่ นะครับรอบก่อนก็นะครับที่ไลฟ์ไปนะครับเห็นไหมครับไอ้ตัวนี้ชุดชุดสวยเนาะที่เราเคยไลฟ์กันกันขายกันไปนะครับนี่อันนี้ชุดชุดสวยสลึงเนาะนะครับนี่ สลึง นะครับ นี่ สลึงเนาะยังเหลืออยู่หกเหรียญนะครับถ้าใครสนใจเนาะเย็นนี้ครับเดี๋ยวมาเจอกันนะครับเดี๋ยวเทของขายนะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับพี่ธีรพลนะครับที่ F นะครับ F สินค้าหลังไมค์ขอบพระคุณมากครับวันนี้แหละนะครับรอยอด <laughs> รอยอดจุกๆเลยวันนี้นะครับ <laughs> นะครับก็ กำไรห้าบาทสิบบาทก็ เอฟ ซี ครับพอได้ค่ากาแฟนะครับ กินกาแฟทุกวันนะครับกาแฟร้อนนะครับ คัดสวยได้ครับพี่บรรจงได้ได้ได้นะครับอ่ะ เอฟ ซี เนาะนี่แหละครับพอได้เข้ามานะครับได้เข้ามายังไงก็ฝาก เอฟ ซี นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนี่ นะครับ อ่ะโอเคเนาะ เอฟ ซี เนาะนะครับไลฟ์นี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหละนะครับใครอยากได้เหรียญอะไรต่างๆนานาเย็นนี้ครับมาเจอกัน เอฟ ซี นี่คงใช้เวลาคัดเนาะนะครับคงใช้เวลาคัดนะครับ อ่าเขาเล่าสู่กันฟังเหรียญประเภทนี้ชาวแมวนำมาขายพร้อมกับยาสมุนไพรเยอะ อืมนะครับ พร้อมกับสมุนไพรนะครับโอ้ใช่ใช่ครับใช่ใช่ บนป่าบนเขาเนาะคุณวงสมุนไพรนี่เยอะเนาะ นะพืชต่างๆเนาะเอามาทำหยวกมาทำยาก็มาจากสมุนไพรในป่านี่แหละนะครับซึ่งเป็นโอ้นะครับพืชต่างๆเนี่ยเราไม่ค่อยรู้จักเนาะนะครับเกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมผมสนใจเรื่องพวกนี้นะพวกพืชสมุนไพรเนี่ยนะครับจริงๆของรอบตัวเราครับรอบรั้วอ่ารอบรั้วรอบบ้านเนี่ยนะครับเป็นยาหมดนะนะครับเป็นยาหมดเลยนะครับแม้กระทั่งหญ้าบางชนิดเราไม่รู้มาสามารถสกัดมันเป็นยาได้ปรุงเป็นยาได้แต่เรานะครับยัง ยังไม่มีคนที่ที่เก่งเรื่องนี้เนาะนะครับมันก็ต้องลองผิดลองถูกกันไปเนาะกว่าจะเป็นตัวยารักษาคนโอ้ เอฟ ซี นะครับยากเหมือนกัน ผมผมชอบศึกษาเรื่องนี้นะโดยโดยเฉพาะนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมได้ข่าวว่านะครับมี วงการวงการแพทย์นะครับเขาไป ได้ยินข่าวมาจาก ประเทศอังกฤษนะครับว่ามีว่ามีการพบนะครับค้นพบวิธี วิธีที่จะรักษาโรคเอดส์นะครับอ่าเป็นปัจจุบันนี้โรคเอดส์เรายังไม่รักษาให้หายขาดได้ใช่ไหมมีแค่ยาต้านไวรัสเท่านั้นถูกต้องไหมครับกินทุกวันใช่ไหมเพื่อยืดอายุของคนป่วยไงคนป่วยเอดส์นะครับผู้ป่วยติดเชื้อน่ะเพื่อให้มีอายุยืนเท่ากับคนปกติแต่ว่านะครับ ปัจจุบันนี้มีตัวยานะครับที่สามารถเขาเขาเขาจะรู้สึกว่าเขาจะสกัดและก็ปรุงเป็นเม็ดยาในอนาคตนะตอนนี้เขากำลังวิจัยเพิ่มเติมอยู่ครับ อ่าคือ ตัวยาตัวนี้ มากว่ากันว่านะครับจะไปทำการค้นหาสแกนนะครับอ่า เม็ดเลือดขาวอะไรไอที่มันหลบซ่อนหลบมุมอะไรประมาณนี้นะครับ อยู่ในอยู่ในอยู่อยู่ในร่างกายคอยที่จะ พูดง่ายๆคือทำลายทำลายเซลล์ตรงนี้เซลล์ที่ไปทำลายเม็ดเลือดขาวเนี่ยออกจากร่างกายให้หมดนะครับ ยาต้านเนี่ยเพียงแค่ต้านไม่ให้นั่นเฉยๆใช่ไหมแต่ความที่เป็นโรคเอดส์เนี่ยครับมันยังเป็นอยู่ไงนะครับเราก็กินยาทุกวันใช่ไหมแต่ตัวแม่ครับ โรคภัยมันมันไปไกลนะครับโรคภัยไปไกลนะครับอย่างนั้นแหละนะครับเนาะนะครับนี่แหละอ่ะโอเคเนาะ เอฟ ซี เย็นนี้ครับมาเจอกันเดี๋ยวผมจะ เอาเหรียญมาเทนะครับนี่แหละเหรียญมาเท นี่ครับ เอฟ ซี เหรียญนี้ก็สวยนะคุณวงนะเห็นไหมนะครับอ่ะพี่บรรจงดูไว้เนี่ยเหรียญนี้นะครับ นี่สวยๆนะครับ นี่สวยๆจากกองนะเจ้าคุณนี่เห็นไหม ครับอ่าเห็นไหมมีพระเกศามีเครื่องราชเห็นไหม เห็นพระเนตรด้วย พระกันนะครับนี่ไม่ช้ำเลยเหรียญเนี้ยสวยนะเหรียญเนี้ย อ่ะใครชอบคนสวยก็เดี๋ยวคัดออกให้นะครับ นี่ก็สวยอ่ะ เอฟ ซี นะครับ หกเจ็ดเนาะอ่ะ ครับ สวยก็ ประมาณนี้แหละ เอฟ ซี เนาะประมาณนี้ที่แหละนะครับส่วนนี้นะนี่แหละครับอาจจะไม่สวยคมบาดมือนะครับเปิดเหมือนกับเหรียญ ยู เอ็น ซี เนาะแต่ว่าก็เก็บได้ เอฟ ซี ในราคาที่ประหยัดนะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินแท้ เหรียญเนื้อเงินนะครับเหรียญโบราณนะครับล้ำค่าผ่านกาลเวลา เอฟ ซี เนื้อการเวลาอ่ะโอเคเนาะ เอฟ ซี ไลน์นี้ฝากไว้เท่านี้แหละนะครับตอนเย็นเนาะนะครับอย่าลืมมาติดตาม ไลฟ์สดขายเหรียญเดี๋ยวเอามาเท เอฟ ซี จุกๆเลย ขอบคุณที่การติดตาม พบกันเย็นนี้สวัสดีครับ